สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูสับค่ะ ผัดกะเพราพริกแห้งเนาะหอมๆเผ็ดๆ วันนี้แขมาล้างก่อนนะลูก ผัดหมูให้สุกนะคะ ให้เกือบสุกแล้วเนาะ เราก็จะใส่น้ำซุปนิดนึงค่ะ ปรุงรสกันค่ะ ซอสหอยนางรมประมาณ สองช้อน ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ผงนัวนิดนึง พริกไทย ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่น้องแขชอบเนาะ ซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีสันนิดนึง ขาดไม่ได้เลย ผัดกะเพราก็คือน้ำปลาจ้า หอมมาก หอมพริกแห้งนะคะ เพราะว่าผัดพริกแห้งเนาะ ไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าใส่น้ำเยอะจะไม่อร่อย ชิมดูนิดนึงนะคะ อืม อร่อยแล้ว ปิดท้ายด้วยใบกระเพราหอมๆค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดกะเพราอร่อยๆ ใครมีไข่ดาว ไข่ดาวต้องมานะคะ ผัดกะเพราหมูสับอร่อยๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า อืม หอมมาก มาค่ะมาค่ะ ทานข้าวกันจ้า ผัดกะเพราอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยจากครัวหน้าบ้าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ